นี่เอกสารทั้งหมดที่ท่านรองต้องเซ็นเพิ่มตอนที่ท่านรองไม่อยู่ค่ะ
ผมยังเซ็นไม่พออีกเหรอ คุณทำตัวเป็นเลขาจริงจังอีกแล้วนะ อยู่กับแฟนอะ ไม่ต้องจริงจังก็ได้
ไม่ได้หรอกค่ะ พรีมต้องแยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวค่ะ อีกอย่าง
อีกอย่าง
ไม่มีอะไรค่ะ
โกหก เวลาคุณโกหกอะคุณชอบจมูกบาน
จริงเหรอคะ
ล้อเล่น แสดงว่ามี
ไม่รู้เรื่องของเราแล้วนะคะ
จริงเหรอ Yes! ในที่สุดก็มีคนรู้สักที เวลาผมได้ยินว่ามีคนรู้เรื่องความรักของเรานะ ผมรู้สึก เจิดจ้ากว่าเดิมซะอีก
อ้าว ซะงั้นน่ะ
คุณก็รู้นี่ ผมอยากให้คนรู้เรื่องของเรามากแค่ไหน เราจะได้ไปไหนมาไหนแบบไม่ต้องหลบๆซ่อนๆไง หรือผมประกาศให้ทุกคนรู้ไปเลยดี เรียกสำนักข่าวมาสัมภาษณ์เลยก็ดีนะ ผู้ชายทุกคนจะได้เลิกยุ่งกับสุดที่รักของผม ผมอยากประกาศให้คนทั้งโลกรู้ไปเลยว่าผมคลั่งรักคุณมากแค่ไหน
ไม่ทำแบบนั้นได้ไหมคะ พริมยังไม่อยากให้ใครรู้นะคะ พริมทำตัวไม่ถูกนะคะ นะคะ
ก็ได้ ผมจะพยายามทำตามที่คุณต้องการ แต่ผมไม่มั่นใจในความอดทนของผมสักเท่าไหร่หรอกนะ
ดีมากค่ะ ว่าแต่ท่านรองจะรับชาหรือกาแฟดีคะ
กาแฟแล้วกัน แต่ไม่ต้องใส่น้ำตาลเลย เพราะชีวิตของผมที่มีคุณน่ะมันหวานมากพออยู่แล้ว
โอเคค่ะ งั้นพิมพ์จะใส่กาแฟให้เยอะๆเลยชีวิตจะได้ขมบ้าง